ได้เวลารองท้องกันแล้วค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นี่จะใช้โยเกิร์ต ทั้งสองรสชาตินี้เลยนะคะทุกคนนี่บลูเบอร์รี่กับมะพร้าวนะคะ เราก็ ใส่ถ้วยเลยนะคะ ใส่ทั้งสองรสชาติมันจะได้มี รสชาติที่ดีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวเนาะ เมื่อกี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ เช้าๆนะคะ แล้วก็ รองท้องกันก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า ยังไม่มีกับข้าวเลยค่ะทุกคนค่ะ กินของที่มีประโยชน์ก่อนละกันเนาะนี่ ก็จะได้ สองอย่างอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สำคัญพลาดไม่ได้ ก็จะเป็นธัญพืชของเรานั่นเอง นี่ก็จะซื้อแบบนี้นะทุกคน แบบถุงเล็กๆแบบนี้สะดวกในการกินนะคะ นี่ เวลาเราจะกินครั้งหนึ่งแล้วก็แกะถุง แล้วก็กินแบบว่าหมดไปทีละถุงทีละถุงไปเลยนะคะ นี่ นี่ก็ซื้อแบบนี้นะคะ เป็นแบบแยกถุงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่ถ้วยนะคะ นี่ ตักเสร็จแล้ว แล้วก็มาเทใส่ถ้วยแบบนี้ได้เลย เห็นไหมทุกคน นี่ น่ากินไหม นี่ ใส่สักสองถุงไปเลย <laughs> เนี่ยทุกคนข้างในมันเห็นไหม มีแต่ลูกใหญ่ๆ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อัลมอนด์นะคะ นี่ สะดวกในการกินด้วยนะคะ ซื้อเป็นถุงแยกแบบนี้ นี่นะทุกคน เทลงไปเลย นี่เลยค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะ เห็นไหม น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ <laughs> น่ากินมากเลยเนาะ นี่ และแล้วเราก็ได้เวลากินแล้วค่ะทุกคน เนี่ยง่ายๆค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ หาอะไรรองท้องที่ง่ายๆ แล้วก็มีประโยชน์นะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาชิมมากินด้วยกันนะคะ เป็นมะม่วงหิมพานต์ลูกใหญ่ๆเลย อืม ทุกคนอร่อยมาก เพราะว่า โยเกิร์ตอะ มีใส่ช่องฟรีซมาใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็ปล่อยให้มันละลายหน่อยๆอะ แล้วก็มันจะมีโมเมนต์ที่แบบเย็นๆอะ กินอร่อยอะ อืม โมเมนต์เหมือนกินไอติม เหมือนกินไอศกรีมแล้วก็ใส่ธัญพืชอะทุกคน อืม อร่อยอะ ไม่รู้เพื่อนๆจะชอบเหมือนนี้ไหมอะ แต่แต่นี่ชอบนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม โคตรอร่อยมาก อืม ของมีประโยชน์แต่เช้า ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะ อืม ทุกคนมันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะในการเคี้ยวเนี่ย <chuckles>